เรื่องย่อละคร ความทรงจำสีจาง เรื่องราวของปรวีหรือแป้ง ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไฟแรง ที่กำลังมีคนให้ความสนใจ เพราะนอกจากแป้งจะเรียนจบ food science มาโดยตรงแล้ว แป้งก็ยังชื่นชอบการทำอาหาร และมีสไตล์การทำอาหารที่น่าสนใจเป็นของตัวเอง นั่นเป็นเพราะแป้งอยากให้พี่ป้อง พี่ชายคนเดียวของเธอที่หายไป พี่ชายที่เธอเฝ้ารอคอยให้กลับมา แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าพี่ป้องจะกลับมา แป้งเริ่มเข้าทำงานตามสาขาวิชาที่เรียนมา กับบริษัทเฉลิมพิพัฒน์ฟู้ดแลนด์ ตามคำแนะนำของชมชนกเพื่อนสนิท ความตั้งใจและความสดใสเป็นกันเองของแป้ง ทำให้ภูวดลเฉลิมพิพัฒน์รู้สึกพิเศษและคุ้นเคยกับแป้งอย่างรวดเร็ว แม้ว่าภูวดลจะมีคู่หมายอย่างสริตาอยู่แล้วก็ตาม แต่ภูวดลกลับไม่เคยรู้สึกกับสริตามากไปกว่าน้องสาวคนหนึ่ง แต่กับแป้งนั้นภูวดลรู้สึกผูกพันอย่างประหลาด เช่นเดียวกับแป้งที่รู้สึกอบอุ่นเวลาได้อยู่กับภูวดล เพราะภูวดลมีอะไรบางอย่างคล้ายกับพี่ป้องของเธอ แต่ภูวดลก็ไม่ใช่พี่ป้องของเธออยู่ดี ภูวดลและแป้งจึงเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรัก แม้จะมีอุปสรรคอยู่รอบตัว แต่ทั้งคู่ก็พร้อมจะจับมือฟันฝ่าไปด้วยกันเสมอ แต่ในที่สุดด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ทั้งคู่ต้องตัดสินใจยุติความรักครั้งนี้ให้เร็วที่สุด ภูวดลและแป้งจำต้องก้มหน้ายอมรับความจริง อันแสนเจ็บปวดนั้นให้ได้ เพราะไม่ว่าทั้งคู่จะรักกันมากเพียงไร แต่กลับไม่สามารถรักกันได้ อย่างที่ใจต้องการ ความรักที่เคยแจ่มชัดในความรู้สึก จำต้องเก็บไว้ในส่วนลึกของความทรงจำสีจางๆเพียงเท่านั้น เรื่องราวความรักอันงดงาม แต่ก็เจ็บปวดในความทรงจำ จะมีบทสรุปแบบไหน และจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมละคร ความทรงจำสีจาง ได้ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ ละครความทรงจำสีจาง เริ่มตอนแรก วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ